ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะไม่ต้องมีใครมาจับเสียมจับจอบนะคะจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่กำลังมองหาตอม่อว่าอยู่ตรงไหน
ว่ากระเทินมาก็สิเอาเสียมมาให้ซะนะ
นะคะ ก็เลยจะไปเอาเสียมมาขุดให้ทางชุดปฏิบัติการนี่ดูนะคะ <laughs> มันก็จะมีกะ
ผมก็ถามสิเอา เสียมบ่วะ
มีตรงนั้นแหละคุณหมอนิดสวัสดีค่ะ
กระเทินสิเอาเสียมมาให้ว่าเอาอยู่บ่ละบ่ละบ่กัน
มันจะ มีการ หาตอม่อไม่เจอตอนแรกๆนะ <laughs> ก็เลยจะตอดก็เลยคิดกันว่าจะไปหาเสียมมาขุดให้ดู นะ <laughs> ก็คือสิโอ้ยมือแตกพุละรุ่นนั่นนะดินแกนปะนั่น
เอาเบิ่งจะแล้วอีพ่อ
<laughs> นะคะ ก็เราก็เคยบอกแล้วนะคะว่า ในส่วนนี้มันอยู่ในคำพิพากษานะคะซึ่งศาลได้ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วเนาะ นะคะตรงนี้ก็ รอให้ทางผู้เสียหายนะคะใช้ การบังคับคดีนะคะมาซึ่งมันเป็นในส่วนของแพ่งนะคะในตรงนี้เนาะมันเป็นในเรื่องของแพ่งนะคะ ซึ่งไม่ได้มีอะไรให้น่ากังวลค่ะ ค่ะ ผู้ใดว่า เอ่ยเห็นเจ้าหน้าที่หัวเราะ เลยล่ะ ค่ะก็ ท่านก็ประมาณว่า นะก็คืออะไรนักหนา <laughs> นั่นแหละความหมาย <laughs> ค่ะก็เขาก็รื้อในส่วนที่มันเป็นโครงสร้างใหญ่ๆเขาก็รื้อออกให้แล้วนะคุณยังไม่พอใจอีกอะไรอีกนะในตรงนี้ค่ะกะอันผู้ร้องก็เลยว่า เพิ่นนี่ชนะอย่างแรงค่ะชนะมากๆค่ะวันนี้นะคะ ค่ะถามก่อนว่าชนะตรงไหน นะมันมีคำสั่งอยู่ในคำพิพากษาอยู่แล้วซึ่งไอ้ตรงเนี้ยนะ คุณไป เพิ่มงานให้กับทาง เจ้าหน้าที่น่ะ นะแต่ก็ไม่เป็นไรเขาก็ทำตามหน้าที่อยู่แล้วนะคะตรงนี้ ค่ะ ค่ะทุกค่ะในวันนี้นะคะก็มีบทสรุปที่ชัดเจนมากๆนะคะในเรื่องหนึ่ง บทสรุป คือ สรุปว่าใครเล่นคอนเทนต์กันแน่นะคะวันนี้นะได้เห็นชัดเจนมากๆนะคะ จากเรื่องของการที่บอกว่าจะมาเอาผิดในเรื่องของการซื้อขายที่ดิน ที่ป่าสงวนนะคะ
ไล่เบิดมื้อ
ไม่มีเรื่องนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ไล่เบิดมื้อ
บ่เขา
นะ ที่เล่นกันมาหนักๆถึงขั้นสาปแช่งถึงขั้น
อาชีพมัน
ทุกสิ่งทุกอย่าง กับทางเรานะคะ ไม่มีเรื่องนี้มาตรวจสอบหรือว่าประเด็นนี้เลยนะคะเพราะว่าพอลลี่ถามด้วยตัวเอง พอลลี่ได้ถามกับทางหัวหน้าชุดพยัคฆ์ภัยหัวหน้าชุดปฏิบัติการด้วยตัวเองว่าวันนี้มาตรวจสอบในเรื่องประเด็นอะไรบ้างท่านได้ตอบแบบชัดเจนว่ามีประเด็นเดียว ประเด็นเดียวคือประเด็นของตม.นะคะมันเลยทำให้เรารู้ว่าไอ้ที่เล่นคอนเทนต์กันมาเนี่ยว่าจะมาเอาผิดในเรื่องของการซื้อขายนะ คือมันไม่มีอยู่จริงค่ะ
บ่มีแล้วเนาะ
บ่มีเลยค่ะมีประเด็นเดียวค่ะวันนี้นะคะถามกับทางท่านหัวหน้าชาญชัยโดยตรงเลยนะคะ ตรงนี้เพราะในส่วนนี้คือเราเป็นผู้เสียหาย
อุตส่าห์เตรียมหลักฐานไว้เนาะ
เราก็เลยอยากรู้ว่าท่านมาที่ตรงเนี้ยมาด้วยประเด็นไหนบ้างคะมีคนร้องเรื่องประเด็นไหนบ้างแต่ในท่านบอกว่ามีประเด็นเดียวในเรื่องของ การใช้บังคับคดีในเรื่องของตม.นะคะเพราะว่าไอ้ตรงในเรื่องที่ตรงนี้มีคำพิพากษาไปเรียบร้อยแล้วเนาะในตรงนี้นะคะก็จะมีการบังคับคดีในเรื่องของการ รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทุกสิ่งทุกอย่างแต่นะ สำหรับการที่เราขอในเรื่องของขอชื่อผู้ร้องนะคะ ท่านไม่สามารถให้ได้นะคะท่านไม่สามารถให้กับเราได้นะคะในเรื่องของผู้ร้องในส่วนที่มาร้องในเรื่องตม.ในวันนี้นะคะเพราะท่านบอกว่ามันจะมีในเรื่องกฎหมายของ อะไรนะ ข้อมูล
ทางราชการ
ไม่ข้อมูลอะไรสักอย่างนี่แหละแกพูดอยู่ถ้าใครจำได้ก็น่าจะไอ้นี่อยู่
ข้อมูลของผู้ร้องหรือเปล่า เรื่อง
ข้อมูลของผู้ร้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นความปลอดภัยอะไรสักอย่างเนาะ นะคะเขาก็ไม่สามารถให้เราได้แต่ว่าในส่วนเนี้ยถึงท่านจะบอกเรามาเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเราในเรื่องของตม.นะไม่เกี่ยวกับพอลลี่กับช่างตั้มนะไม่เกี่ยวกับนายประดิษฐ์นะค่ะเพราะว่าเขาร้องเรื่องของตม.เขาไม่ได้ร้องเรื่องของการซื้อขายค่ะ ค่ะผู้ใหญ่บ้านเถียงเจ้าหน้าที่คอยงงค่ะตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ตาสว่างแล้วว่า สรุปแล้วใครทำให้ ชุมชนวุ่นวายใครทำให้หมู่บ้านวุ่นวายนะคะ ค่ะ <coughs> ลืมคลิปเก่าๆจะให้เขาติดคุก2 ปี 3 ปีหรือยังใหญ่จะให้ ค่ะก็พูดหมดอะค่ะตั้งแต่ว่า จะมีการให้จะมีการติดคุกตอนแก่ ค่ะแล้วก็มีผู้เหยียดหยามถึงวงตระกูลด้วยนะคะค่ะ เหมือนกับว่าวงตระกูลนี้ขายชาติขายแผ่นดิน ค่ะ หลายเยอะมากสำหรับในเรื่องของการที่บอกว่าจะเล่นคอนเทนต์ในเรื่องของการเอาผิด การซื้อขายป่าสงวนแต่พอถึงวันแล้ว ทำไมไม่มีประเด็นนี้ นะคะพอถึงวันที่มาตรวจสอบแล้วทำไมถึงไม่มีประเด็นนี้ ไอ้แสดงว่าไอ้ที่ผ่านมาที่เล่นเล่นกันหนักๆนี่คือคอนเทนต์ใช่ไหม คือคอนเทนต์ใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะเขารู้อยู่แล้วแต่ว่าได้มีการยื่นร้องไปแล้วนะ นะตรงนั้นเราเอาผิดได้และเราก็ ไปขอคัด เอกสารมาอย่าง มาตามกฎหมายรับรองทุกอย่างนะคะในเรื่องไม่มีในเรื่องของการ ผิด กฎหมายข้อมูลข่าวสารใดๆทั้งสิ้นเรามีการเขียนหนังสือยื่นเข้าไปคัดยื่นไปขอเอกสารแต่ละอย่างนะคะเราได้ทำถูกต้องตามกฎหมายไม่มีหลักฐานชิ้นไหนที่ได้มาโดยมิชอบค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยกฎหมายหมดนะในส่วนที่เขาไปยื่นร้องที่ <coughs> ป่าไม้จังหวัด นะ มีคนเซ็นร้องนะคะตรงนั้นเขาไปยื่นร้องจริงนะแล้วก็มีเลขลับมีทุกอย่างไอ้นั่นคือเราเล่นงานได้ ในส่วนนั้นนะคะ เราจะดำเนินคดีเราเอาเป็นว่าเราจะ ทำไปตาม กฎหมายนะคะ ค่ะ วันนี้เห็นยันกันผีตัวเป็นๆเลยค่ะนะคะ อันที่จริงแล้วเรามีเอกสารที่สำคัญมากกว่าตรงนั้น คือเราก้าวมาขั้นที่3แล้วนะคะ สำคัญมากกว่านั้นแต่ว่าทาง ท่านทนายเขาบอกว่าก็ให้ดูแค่สค1แล้วกันนะคะในส่วนอย่างอื่นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเปิดเผยนะคะ ก็คือให้เห็นแค่ว่ามีสค1กับพอแล้วไหม ว่ามันมีอยู่จริง นะคะว่ามันมีอยู่จริงแล้วก็มีการ ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ อย่างต่อเนื่อง นะทุกสิ่งทุกอย่างเรา ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณFC ทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจแล้วก็ ในส่วนที่ เกิดขึ้นก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรนะคะ เนาะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นมันไม่ใช่ อะไรที่ร้ายแรงหรือรุนแรงมันเป็นความทางแพ่งเนาะ ค่ะ <coughs> นะ อันที่จริงแล้วเรื่องเนี้ยมันจะเล่นมันเล่น มันมีในเรื่องนี้ด้วยนะที่ไปร้องที่ป่าไม้จังหวัดนะคะ ในเรื่องของตม.ด้วยนะตั้งแต่ปี65นะคะ ไปยื่นร้องไว้ตั้งแต่ปี65นะ เรื่องนี้มันก็ร้องเรื่องตม.นี้มันร้องแต่มันเดินต่อไงแต่ในเรื่องของการซื้อขายอ่ะมันไม่เดินต่อมันหยุดอยู่แค่นั้น ค่ะ มันเหมือนกับไหวตัวทันอ่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะไม่ต้องเปิดเผยเนาะ